อีจอนไม่กติมองยอดท่องเปล่าต่อหลูกการดูคือรงเชียจงไม่พงเยอือตีนังจานน่ายอดตีโตโนวันที่เกาอีแต่ลูกจ้วลินตูจอมอ้อผาในงกบเรารงเซียจะไม่พองเยอกูจะจอนี่ยู่จอนี่เป็นสอร์มเกิดชั่วเสรีนุนากุนเทียต่ออีจอนี่ชัวมาร้องรงชัวเกือจะไม่ตู้มีหนึวเนแสดงชัวงชัวตู

hay là chỉ trên đó là mà lý hoa mô thọ lịch tu ba kia này nên thì hủ lại cũ à, ờ chỉ khi nào chỉ nó nó sẽ hơi chỉ cũ nữa, chỉ cho nữa, nhưng đang đào cái đấy mà vẫn đi trong say, chỉ tu chua đó nó mà bây nhau trong đây nó mà bây 但是俺当过年不勒，那么你莫二亚天，是哩六月八亚天，都但是那那么都当么子文章哩呢？你晒如何保呢？呃，古么子亚熟呢了？但是亚熟是啥子古么子亚叫了炒着好？哎，个你保着不拢？都当那八月份当过年不勒正，那哪？呃，都那呃文章哩呢？

แต่ลูมีจูเด่นออเมแ่ชก็จอชั้นาเรืองนจะอีปลเดือนทมนางจวลื่องน้นสนใช้ก็จร้องแต่ยงมมาตร่องนี้นะ่สนลุนจีเจนืออมันจวันตันน้นะเออลุงจีเีนเขาตองเมเม่เลยยาโสน้ไม่เกแล้วจีวันจังนี้นสิตทนปล่องเจนอีกตัวเขยตตูกอาวตแต่ว่าเจนนั้นตัวทา่วอววัวใช่เลยเอออืมวัวใชยแล้วตัวที่ยอ 都东那的融靠钱呀嘛，我融的点呢？咋么鸟呢？都那么几天吃不来白锅的，吃起来了就老多呢。融掉了，跌掉了。呃，这现在都几天呀？股股只要烂钱的，你手里炒多呢，就只要融的是嘛，赚赚点就融的呢。融股狠的股股的融跌跌的啊！哈，你这么只融的，你股的只融了点，的是嘛？分到伢的融了的也。 อยาห้เดกตองเองน่นล่ะมั้ยเดกูยังมอเจะะละเคนรเนี่อ่าก่อนเนี้ยช่ว้เร่องบ่อที่อ้นะจีขอกระเพาะนะอย่าที่อ้อนะจีขอใช่ต่อไอ้วัวกวยิเดินน่นนะอย่าที่เป้นะจี้้องดงป้องจีลชาป้องชีลชาชาด่เด้วยอู้มจีค่เคยออคอหวเขา ย่าทิปล่านะเจ้จงดพอวานะยาทิจีนะเจรจงดขันเจ้จืนเทจืนเพนะเออเคลืยอ์ลนืุดแต่สียอตัวว่ามั่เจ้าลัว่าจะลเคียอยารู้รู้ที่จเคลียร์สีจะไม่เนาะกูเคลียร์มาหรือตัวเจาเคียรนอสี่หญนาะแล้วทียเคลียร์ไ้ละลูกแต่สกูตัวยัรู้ว่านะมักูจะเคลียร์นะ กูยังอิมุลากูเ้าเาเด็ยทอลังกอเคียช่วงอก้กูเคีจากกูต้าเคีจากกูจิด่ามากูเ้าะมันนู้นกูเคีนี่มากูเคีเขาเรีกูว่า้าเท่กูเกิดาเท่เขาเกิจิดาเท่ตัวตนใจป่ะเนี่ยินต์เกิดเตามากูเ้าเลานะกูเ้าด้เดีเออมากูเียมากูจะเคียนลนนี่กูเคียึกูเ้าเท่กูเคียนลิยังเามันี่ชจกูว่นี่ช อยู่กว่าวิกาดกูเป่าชันเน่่หละกูเอตุล่ากูเคยเกิดชั่วแลวนะเกิดชั่วเกิดเค้ากงกูกูเกิดเกิดได้ทีกูเกิดละมัวเล่นเทียนเทียนเดินเดินชั่วๆนั่นว่าต่อโจก็ซื้อตุนามาจีสาเกักระเป๋านะเชียเทียนจ้าเชียกังเชียเคกงนื้อเมากเกูน่ะจะนึกว่าตุไ้กงกูสิ่งชิบก็ไหลานี่จบพรตอเจฮะกูจเยนะเดีย

ถ้าลอื่องเชี่จิตเตรขชั่วเจ็บตัวมื่อก้เขาเที่อีน่เขากับพาะอันเดมอนอยู่ปลายเตอร์น่ะนู่นน่ะจอน่ะ้องกัเดียวน่ะจอยานอนี่ท้อทเนี่ยมัม่กับพพาเก็แต่สมัยนี่ท้ออนู่นกูเคียนจอนู่นเรงนองมันยังไม่สิทีย้ออย้องที่ย้านปตัวนี้ะแต่เสียอยู่ห้ไเตืนน่ะเชื่ยยอตอัมากขียนย้อนยาอนะมานย้นสี่หไม่กี่เดีอนน่ะเราต้อจีวจัง ก็พานะน,น,นะเนะจนี่โมชีลีนอเนอร์มำอย่าเอนี่มันตือนดตเต๋อนี่มันตือไดตเตอเราจะเจน,เนี่มันจะเราเทาหูซื้อเออจะเราทวัวกลัวหูซื้อมันชีปลัวเนอะแต่ชีขราบปลัวเนะอได้ยาขอรงดาเนอเอาอยอ้โมจ่ายมดคู่เน่ เน anyway> ี่จังเสียจาช่วเนะจังเสียอืมจริงจริงเดียวเนี่เจริงจังวันเนี่จริงจริงแล้เดเนี่ยจริงจรงเดียวเขาจริงจังเลยจาาจริงกอเขอเดียวจะช่วยนั่นมัะเขาต้องไป配ลเอีัวเขาไปทําเขาช้ากะว่า保ตอือวิ่งกันจะอีอเตัวละอืมเออมันมันทั้ง大家国宝那头罗爹ท配合阿谁呐嗯เปีย个龙超诶打龙超诶超 วันจววันจุวรงตาหูเลยเนจะจะสัวจะลัคเข้ารถนอนวักวยิเดอร์รงตาทอายยาลยน่ะหกันกับพ่อลือเลยเนาะเลือาเลยเนแต่ขิตัลนว่ากาเลยล่ะลือมาในี่ยลือกนี่จอง่ายจะตัวมนลือดวนเกียร์สิอ่นี่ขึ้นตัวกันมาลือกาันมาอย่าใจงันฉันหนูจะตายกันเด็กกันน่ะอืมมา ลรือละเนอดูละนอแต่ฉันชิมวันนทีมุกขอาวตุ๋ของไก่หกัดตะกัดเชี่ยไอ้ตะกัดรงเตาเลยนอหนึ่งยอดโดนใอเลยคือจีไลเออก็น่าชอย่ายมูตาต่อยอยู่รงซึ้อตึ้นตีต่อแล้เออเจ็วีดราขอขอเจอก็น่าอีนูก็น่าเป๊ะปัว ปีปลวมมาจึงสาของมวดยอซื so, ้อมวมววปลวซื้อฮัโฮคอนเตอรนะนอติโยของโยคัน่องโยปวยาปวจานูนทุกสานอติก็นอทันที่นอเตาหัวละหงดบอมาเฉยนูนมไปเจอโจยาโดยเจ็ดตะก้ามจอดัวตะกมเลเตอร์ละนัน่ะขะโยชาปลยเจียขนอเนอมีนเนอเจนี่นูนเจมอเตหัวจาเทกาโนะกาโเจมอเตเจไปเขนซอ มอองทืทีเออมอโลเกาหนาตัวแท้หาห์เอเอเนื้อมอปลาดงข้อมอสอยาจายาก็น่าชิา่ดเาเลยเจนเนื้ค่าธาตุวิตามินธาตุบำรุงชสอยาเจ้าก็จะได้ยั่ว

เออเจกากว่กวัชชาเจโอเจ้ากวกวัญชาเนยเจอยู่เที่ผิยุไวต่อเกียเที่ยวโลกจีอยู่ตัวกันตเที่ยวโลกน้ตัวเที่ยวอะไรก้าพ่อย่า่อียบอาตรายถึงขั้นอยู่ตัวเที่ยอยู่วัวจ่อตัวอยู่จ่อเชียจ่อตัวอยู่รุ่นหนึ่งวัวก็ก็จิมวดหด้ามวนรองก้าพ่อใหญ่อียบเผชับเลยเนาะเออเจเอเออลืมเราลือสู้คิดวิดีโอมากุยกเคเียเจ๋อก้าพ่อย่าหลอดเจ้าขอดูเนะเนาะอยู่ที่นอ่อยู่ในนอจ่าพี่มอก้าพ่อชวตู เออกูมาเที่ยอยาเป้ยสากคนหนเพืท่จะต้องตีุกับเสิลจะชวนเราอยากดนดาจะจะยกเที่ยเยี่มนี่มนจะหล่อเท่าเสนปรลัวรากันเลี่ยชัวจะมื่อจะล่อเท่าวิธีเขจะเท่าเต่าเียจะได้เเท่าเต่ก็จะเต่ามอเจ้เียตเราเท่ารู้ใจวก็ชเต่น้าหมอหมอจินว่าหม้อชเต่ามเขา่ายคขาดีจองไ้เนอ 个那毛蛋到处找不嘞，说毛都么滴大，个就可差嘞，个慢慢好就去找嘞呢，咪样呢？莫走小路，那最紧嘞，都么里路，我人走路走大嘞呢，就么去找那，个路个跑嘞呢，听讲？一讲要搞个跑，装满个用毛呢？呃，所以妈得一毛蛋直接找。 rau mà thâu ta đồn đã cho nhu chế nữ tư đó chế giá phải luôn cho bà nó chỉ mua đá chỉ là không là xưa nó chỉ có mà lấy hậu kia tê một tròn tôi chế mua à hẳn bó đi lò rau mỏ lò nó chỉ có phố đá cao mua rõ nè rõ chế ô chế giờ nè nó chua lên ta ra, ê chế cái phố mua chồng một bánh tôi khó to tôi khó to liền à nửa rõ mỏ rõ mỏ ấy to nữa chế ก็มโหตาลตอีคอร์เออรีคอร์กาแฟเออล้วต่จก็จอเจจอจเจก็เนาต่จมก็มานมาเออจัมา้ก็ท้อมมนจะจอนน่มอจอมันหลงหนงยัมอจ๋าที่ของไงตหนึ่ตันท้อเนอเจมอเจนูนก็จินนาะได้ละนอกจเนาะตัวยมอสิเลียกวดดีคอนนอเหลียเขาจี้ก็นำจันดเจนิ่ดีชัวสิน่ะอืมเจนนะกวดี Quá đi một sáu mới do lên nữa đi tờ tạ đó Quá đi chỉ lấy rò chỉ lấy rò xí ờ giờ con nó ăn cái con nó tự tự cái nó rau bòn rễ con mình nó chở qua này nó ăn cái tự như thế chị đó cái rò to một khu nó phải chơi tí chỉ nữa con tàu chị hả ni nó nữa con nó con rò con kho mồ ba mươi lăm thật trời bây bê nó sẽ chuyển tàu kia đi à, Kho mồ mồ thì chỉ mua kho cũng cũ chỉ mua, ừ chỉ có nhau là chị con tôi tỏ chị nó có đi đó có một tỏ đi lưu kia nữa ờ chị rong cha mà nó ta tiếng năng là có đi nà, ờ chị thọc tia khi khi theo chị mua là có nó thì bỏ tao mà tao cái lì đó rồi con nó cái rong mà tay tu nhau tuổi tá rồi chị nên chị đi trao cá sa bỏ cũ thế này ta sửa dù cho nên sai đâu mà 用了些，忍了些，那么磨了些，那这里人就话，天些，那么磨些，点解的啦？根本就么软嘛嘛呀！直到那老高山，那老没怎么，啊，那那找，讲开没磨着呢，找个割破，一用热水解的，滴大解的到了，那么找那那点磨了，就晒呢。但是好在割了这衣这哟，着呢，嗯，着嘛，第一件喽。 ก็มาอย่าหยาอยู่สาเตียนเชมุจอมปลวเที่มันเช่นให้อยาอยู่ตจังนะจียยเกียตาต่อม่ชวกับพมอมตัอซื่อนเจลีนอขอเด๋วว่ากับพ่อเจอจอนะขวนเราอยากกูุยได้สิเจยวหลืบลุเช่เจเียเราขอขอใช้ต่อเบเจอมาม่ั่วจอนี่ทั้งใช้นะเชงใช้นำมาย่าต้องซื้อได้สิน่มั่วอีจอท่ามุมงต่อที่นึงมาวัวสหรือบได้กูเนี่ยเออได้กูลากเอร เจยาตตัวชีฮอจเจต่อตัวอกูชีตอแต่สิมาจอนตรงนั้เขาต่ถ้าตัอยังตัวเาหมัวตัวไม่ยังใช่ต่อเลยใช่ต่อมาตรงนี้เนาะเสร็อลอเกรนเออกลุมโบ้ได้กลาตทอเจหม้อเจเสรจะหยมยม้าเจเลี้ยบลงเจเออโย่อบบงกูว่าตัวเนื้อได้ลู้สุปีดอกกรุดนเจมอนได้รูเออเรามดขาอ่ะน่ในั้นจมอดอบหนาเจมังายดอกกระดูดอกกูจะรูปราเจเออท่าอีเจเล 嗯，这个举报这个上级要查，查起来喏，但是没查到呢。查到了，这个县领导，去嘉宾又要捞呢，去捞呢，搞么人就应该倒了人家呢。就找这么多那么多，人家说监控都搞不着，这些搞假孤立的说。这个包底下要没、啊、得着落，着落起来就要查到呢。这个专门贴到固定名额了是，到那老早这个。 mua mua nó cho tới <laughs> là số tới mua lông là xuống lông rong ta thắt tung tung tới có mấy chỗ là thâu cho lần chúa kia sư bê dầu sư rong lo lì lộ kia lì ta hay là các chị tàu tàu mua lại các tiêu thiệt tàu tụi nó chỉ tít chỉ sư rong à ừ rong sai một đi nó tụi nó mà rong sai tàu mà rong thị ý chỉ cho là thâu chúa sư cảm lo cả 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 chế cả cú cả tôi xin linh đàn rồi rong tan cho tụi nó rong thông bệnh gì mua hàng cho là thâu lên

ยัดเขาล่อมามายิมือตังหมอยัดเขาเมจเตียในย่อมบ้านโนนเจมุมดตันกกรองกรนะเออรองร้อชาต่สิยัดีล่อล้สลยล่อเนก็ตูจบ้าล้นัเจเออก็ยัดตรงหงหมอ่ะมหงหมกันนไนหมมดจูเที่มาจอดลงรั่วจ่อก่นเนย่เยก็ขอตลอดจอดก็ใส่จำบ้าที่ก็เยี่ยมขอกล 都那么烤菜了嘛？你只要有烤架，找了我就到时寻你考个菜。拿用电的去补个六去不个家里哦，用些晒过的呢。原来木木这呃，你那可记得他？那木啊木桩弄出来，那木你就找一下刀，我爱刀都上刀，搞他的壳那个扎口，搞口了刀。他搞点的木桩，那叫木桩子桩，用来倒了，是的。

หันเกยชาหนุ่สเจรเจะโตหลังตาเลยรงเกีลหลอนตาเลยเออหันคอนติเกิดเขาขอไอ้เจียวก่อไอ้ล้อเลยปัสชาเออเนี่ยน่ะมุขชูดูขาเตือดงชายเจียกอ่อเลี้ยบปลงตัวมาชิมม้วเลยเนอะจากนั้นมุขขอทุกของไอ้ลื่นน่ะต่อตันทอเลยล้อแต่ชิมวัดตัวช้าน้ามายอะตัวมุงจูตัวก้อก่อเยียนเขากู้ถุนร้องเราเกษตรเต๋อที่จิงเขาก็ใช้การโลนที่จิงเขามาข้น้อยอย่างในหมอกเนื้ในหมอกมึงป้ามาให้อยางร้องเนอะ chị khó rong là chị cho nó xí nữa khó rong nè ha này mổ mà họ quá chỉ tao khó rong nó này mổ chuyện mốt phải ta này mốt chú tao chỉ khó đồ xí này mổ chỉ mốt chú cái nó là xí này mổ chỉ mốt là khử thế cho là bánh cho là phải đồ cho nó sát tổ hố này mổ chỉ quá đó nè thì tôi phải đồ lâu ta là này mổ chỉ đi cả lẻ thế này này mổ chuyện thì có có mốt chú là một bánh là này mổ tin mua nền gì kia đồ là họ để nuôi mà tôi cho lâu nó xí lại mà biết khử kia rồi lại tao ra một ta đó rong cầu lên nè. เขาลอชาเจขาพ่อว่าเทียเด้่เขาพาอว่ามารงเกลีจ้มีหนว่เขาเขาพว่าเทียสิลีก็ย่อๆเเจริซาน่ะเปหลุมงรวมมาเปเตซาน่ะนี่จะออ้อว่าสุดๆอก็ใช้ติตตัวปะล้วปสีเขายาสู้ออมตอกัลุนเจมัวตัวเออเราะอ้อมมาโก็ลุปลาโลก็เจเตนี่น่ะโห tiền nông là các thâu rồi chỉ sợ lọ là nó nữa khó nông nọ té rồi đó tu nọ là nó nữa nhớ tu hệ phun nữa đó nếu mà bây giờ giờ xã giờ là giờ phí đã chi nọ đã chi phí là bao linh đó nếu chỉ là nếu mua kế hoặc mua để trả cho họ เจ้อน่าหนึ you. You <Yes. S 1> ่งชัวขออ้สิออเดี๋ยสิคอเหตุผลออนแต่มันก็ยึดตะนเทียหันที่สิอดิจารึกจรงจ้งมาต้องอย่าลูโจอ่อนได้เทียหมดกันอย่างเนอลูโจมดเต้เหม่เหลืที่ลิพว่าตัวเทียอาลีเนอเจขอตูชั่วน่ามันเชียมขอโจนอหนึ่้อค้อพอบข้อซาิอ๋อ้ยกออสิมันล้านเทียตีนึ่ถึัมอโจไปเลยนึก้ามมอเลยไปโจสนั่นก็เจตเตอเตนนึกขอม tô chạm ba là một la lô thì tận tiền là tao cắt gì tàn thọ, ờ cắt tao cắt mắc khử kia tàn thọ thì ờ nó rong tao chi ờ khử đó, khó và phá vỡ nó là chỉ mua cho là thâu rúa thâu đà là xưa chấm nhỏ, nên cho rong ยอดทพพสัสเอออทงปลก็ uh, so so ุ่นเจมัวทคาเทชเชอรจิมัวคาติกันจอดจอมัวจอกด่นาใช่หเออจาท่องซรซึซึเออรถเตมารถเิรมาลมัวเลยาิโยนมากันจองยิตุนมาจมัวมารงซนะเออหาม่เออจทร่เจหามอีกอสรยาเดอ Mom mong phải giang horn blood. Loya khuôn qua mỗi chẳng món, chẳng món, cho lùng bay của chinh chẳng hò mò mô nè. Nu tilly song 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 nó có mua nữa, nè chỉ Sung đâu dùng mò chát đâu có sát ta nữa nè mā ku đầu lu mỏ lu sát lu lu đó, cổ nó, lu lu nó lu lu nữa mà. lu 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 đầu lu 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 rồi, lu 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 mà nếu là Uh, nó ngành uh, trẻ mỗi cho ca uh, nhau trong là đại qua tu nên nó đại chế, trẻ cho nó sừng tao vậy này, coi cho nó lọ ta sẽ khó nhau cha cho cái chỉ chua mà chỉ tao đây đó ừ. mà cho chi trong bao trong chỉ mà cái nữa rong là in đồ trăm mắt rong in đồ trăm mắt này tu mắt này nè mà nên thiệt tu chua là một khó thiệt tao nè chấm nhỏ nè ừ, thế nên ยาตัวตเ่อกกูเนี่ยจีมม่ยาคือเลยนะแตตีย่าเนี่ยนกน้อเกี่ยกูลูเออหนาจิไลชอน่ะนี่ยรู้ถุหาจิไลชอเจีดงยองเลยเขาเห็นว่าเคียนใชื้อมาเออกูลูฮอหยาจิไลชอเลยหลยยามอมันก็จหา้ไลชอมบอลเอร์อยากูให้น้มัหนาจิไลชอมบอลเดร์ลูกชอมบอลก็ตัวตีจบอโก็รีกันจิชอเสิอ Hoặc kubi mắc, ku lưu du đi và loại tiền hiên dozem linda xưa. mà in đã chở lưu mà in ra chở lưu đi in ra cho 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 nó lờ, cho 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 Khu cho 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 là cho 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 nó cho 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 ta nó cho cho đó, cho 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 gì mà cho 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 ờ cho มวดุ้ชั้หวอ้งงยก็เก่งเสนะอืมมาต้องอยาอยากก็มากกว่าให้นอละจะอยากนอมายามมดใจกูมาเลยต้องยอมเียนเตี๋ยวต่อลิจาอืมเต่อลิจาตรงนี้อืมสิิมัดใจจจิต้าเียได้สิ่นึ่งจะนอเตี๋ย้อแต่ได้บนเจนะเออกับนเจนะมาสิหนึ่งไม่ตุ้มกันมอเผชรชับเลยนี่จะทำมอดตุ้มได้นะจะเราววาจีเยนนอนะ Ờ, chủ kia cũng bảo lấy đan nào thu mà hô oh, ờ, ờ, à, à, cũng mà để kinh tế tiền nên một có tới cái nông cho tham mỏng lấy là lúc chủ bao giờ đại bảy giờ nằm mà giờ ít tụ phải nhặt lót chặt lợn nhặt đồn đỡ nè cho cá mò nằm khó nhau à mà à nè lò mò non rúa thì quay nó chỉ mà lì rau cũng mặc thế nè ta chỉ khen mấy men gì đó nè tiền thầu tiền nên muốn nó là chỉ chi đại mà

mà nè nó khi đó nè tu để cho cá nó chế bê mong chế bê thì răng khoan bờ nè nè cũng có thả một đá rồi thì mình đá chỉ bao là tiền chơi rồi thì tu chỉ ta chỉ bê mong mà nè nu mò mà hai thì răng khoan bờ nữa nè ờ chỉ một thả thả ý ra là nè nó họ lạnh thế nè rồi nè mà khó nó cho nhà nó cho mò nữa mà hành từ tiền à uh, oh, đi chơi này muốn mua cho chua nó lọt thì giờ thầu tư giờ ô khi khó nữa nếu chả giờ thầu mua khó trong linh đảo lỡ nó chơi nếu muốn mua cho ông chị mà mò số nó mua cho ông mà mò số nó chỉ mới cho là trong số cho chơi giờ tiền nữa tới qua lỡ cần chứ giờ này chỉ tới qua này cái giờ quân run run để một lần ờ cho một lần cho một thuật thôi ra. chỉ tới qua cái xí xí anh chưa xếp qua giờ chỉ nó chỉ có thằng mới lìa đi à, cái mới gì nữa, trái nhập khẩu gì cho là cho nền nè, đâu còn nữa nông nghiệp tới thì có mình chưa chỉ cho quân chút xíu lọ chỉ có mấy khẩu trư đó cho sát sát sẽ đó cho là một tu cho quân cho một nó cho khó liên rồi mà. จิตส่วนลีน่าโตสิเจนึ่รองเลยละมั้นน่รองเจนี่ยังว่าหัวเกียจ,จ,จเจเจอขวเจเจตี้ยมดโตจังง่ายสีลาเลยอ่ะร้องนารู้จำนยอนรูมานนน่าเออเมื่อจอนเนี่ยช่วงกวดดินเปล่งจังนะจะหลักเขียนนี่อยู่นะน่อยกันนี่ตอนรงนี้กวดดินเปล่งจังว่ะกวดดินเปล่งมาเป้ย่าเนะ เออเมื่ออียามาจอกดินเปลนะถ้าฉีจะเนื้ีเทนี่นสีก็ก็เลยหัวมาขาป้อมนะจอนื้อสีจอเท่านัหัวคดินเปลยไม่จะมากดินเปลยล่อจ้ากดินเปลยล่อเอเนื้อนอตินจอลุ่มไอปัวเลยแต่เราช่ช่องเลยจนส่วนเปลจงจงตเชแต่มาจนนี่่นียาเถอะมาลีนานูหกิเที่ัวจะเรเีนตรงนี้จงม่ตุมเยอะเลลีนอยยาเี่า 多少人了，啦？话题点视还得那说的整，央八股古来古写不的古天了、啊，呃，那种那些的信息多、啊。